สวัสดีครับผมแจ็คเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบ ลองเล่น แวนนะครับสุ่มแวน แล้ววันนี้ช็อตเด็ดนะครับสุ่มไปเจอ Florention ครับ เอาละครับตอนนี้เริ่มเกมมา ออกของชิ้นแรกผมก็จะออกเป็นของ roam ก่อนนะครับชิ้นแรก เพื่อทำให้เราการเงินนำฝั่งตรงข้ามนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงFlorention นะครับหลังจากที่เขาว่า buff มาใหม่นะครับ Florention ไม่รู้ว่า แวนจะชนะไหมนะ ถ้าคนลำเก่งจริงๆก็ แวนสู้ไม่ได้ครับ แต่สงสัยเขาน่าจะ ได้อยู่นะครับลำไปแล้วลำไป ผมก็ตอดไปเรื่อยนะครับผม คุมยานะครับคุมยาไม่ให้เขาได้นะถ้าได้นี่ผมเสียเปรียบเยอะเลย ครับเราพยายามกดเขานะครับแต่ดูเหมือนเขาจะกดเรานะ <laughs> นะครับไปตีไปตีไป ครับอ้าวแตกแตกแตกไปนะครับโอ้โห <laughs> เขาน่าจะ อาจจะพอได้เฉยนะครับรองเท้าที่ผมออกก็เป็นรองเท้าตีไวนะครับ ชิ้นต่อไปเราก็เป็นตีไวของเวทนะครับดาบไอ้แซดดาบแซดนะ ที่เขาว่ากัน นะครับเรากลับบ้านก่อนนะเราเลือดน้อยนะ ดูของทาง Florention แล้วนะครับชิ้นแรกน่าจะเป็น เจาะเกาะฟ้านะดูทรงแล้ว เห็นเขาชอบออกกันนะครับ โอเค มา เราเจอ Florention นะครับเราต้องพยายามตีห่างๆเขาไว้นะครับ ตีระยะไกลนะครับถ้าระยะใกล้ สู้ฟลอเรนไม่ได้แน่นอนครับ เราต้องตีระยะไกลเอา นะครับ เลือดเราก็ต้องคุมไว้นะครับอย่าให้เขาได้นะครับ ถ้าได้ก็เราก็ต้องแบบอย่าใกล้เขานะครับไม่งั้น มีแต่เสียเปรียบนะครับ ตีไปตีไปนะครับ เคลียร์คลิปไป เราก็ล่อเขานะครับตีไกลๆแต่ก็ล่อเขานะครับ จังหวะนี้ว่าไงว่าไง ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ นะครับ แวนมันก็ได้เปรียบตรงตีไกลเลยนะครับฟอร์เรน ผมก็เขาก็รีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับหลังจากฟอร์เรนเขา buff มาใหม่นะ เขาว่ามันเล่นง่ายแต่ก็ งั้นเลยครับหยอกหยอกนะ <laughs> คนนี้เขาอาจจะเล่นไม่เก่งเล่นคนนี้เขาอาจจะเล่นไม่เก่งก็ได้นะ ครับ แล้วก็ตีไกลไป เราไปบวกกับเขาใกล้ๆเราสู้ไม่ไหวแล้วครับต้องแบบตีนะแต่ตีไกลเอานะ ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย เคลียร์คลิปตีเข้าบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ตีวนนะครับอย่าไปเดินหาดอกไม้เขานะ เดินหนีนะ เลือดเราก็พยายามคุมไว้เรื่อยๆนะครับ นะถ้าไม่จำเป็นเราก็ เก็บ อะไรวะ <laughs> ถ้าไม่จำเป็นไม่ให้เก็บก็ นะครับเอาช็อตนี้ครับว่าไงฟอเรน นะครับ ปรับ ตายไหมไม่กลับบ้านอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ฟอเรนคนนี้ดูแล้วน่าจะล้ำไม่เป็นนะครับ นี่ชิ้นต่อไปที่เราจะออกเป็น มงกุฎ <coughs> อ้าวไม่ใช่ มงกุฎโอ้ยโจเกาะ โจเกาะ โจเกาะน้อยนะครับ หัวกะโหลกโจเกาะหัวกะโหลกนะเราก็ได้มา ชิ้นต่อไปเป็นมงกุฎนะครับ ไป อ้าวฟอเรนหายไปไหนวะ ไปดูหน่อยสิ โอ้โห ฟอเรนเพื่อน เพื่อนไม่มาล่ะ เพื่อนเอ้ย ออกมาสิเพื่อนเอ้ย ฟอเรนเข้างอแงนะครับฟอเรนไม่ออกมานะ ครับเราก็จะพิมพ์ยั่วๆหน่อยนะครับ <laughs> ตีนจัดเลย ปั่นน่ะ <laughs> เอาละครับ เล่นได้ขิงใหญ่นะขิงไว้ไปก่อน นะครับ เขาออกมาแล้ว แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับโอ้โหนี่ไงนะครับบวกใกล้ๆสู้เขาไม่ได้จริงนะครับ เนี่ย โอเค นะถ้าเป็นแวนกายภาพผมไม่ได้เบียดนะแต่ว่าถ้าเป็นแวนกายภาพเนี่ย ผมสู้เขาไม่ได้หรอกครับไม่ถนัดด้วย <laughs> ได้มงกุฎ เราได้มงกุฎนะครับเราจะขึ้นเป็นอโบคาลิปใช่ไหม ลืม ฟังเพลงยาวไป อีกตัว นะท่าน <laughs> ปั่นจัดน่ะ บอกเลย เอาเลย ไปครับบวกไปบวกไป ตีไปตีไป ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ปล่อยให้เขาไปนะครับเลือด ได้วันลำไม่เป็นจริงๆเลยเฮ้ย อะไรวะ ฮัลโหล น่ะไม่กลับด้วยแก้ว ตายนะท่าน ท่านไม่กลับตายนะ ต่อไปเป็นอโบคาลิกนะครับ ท่านไม่กลับท่านตายนะ นะ ดูทรงเขาก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะ ทำไมยืนเฉย ทำไมวะ ใจเย็นเราชนะเลยนะ <laughs> นะครับเคลียร์คลิปไป <laughs> อันจะ ฆ่าเราไม่เป็นน่ะ <laughs> ฝึกอีก นิด <laughs> บอกเลยผมเล่นไม่กลัวนะครับแต่ผมเล่นหามิตรภาพ ช็อตนี้นะครับผมโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาอยาอยา นั่นเห็นไหมผมว่าละ เกือบไปแล้วนะครับ บอกแล้ว <laughs> ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ไม่ใช่ละ ท่าน นะครับ เราได้อโบคาลิกแล้วเราก็จะออกเป็น ดูนะครับ เป็นเจาะเกาะนะครับออกเจาะเกาะให้เต็มเลยนะ ค่าละมั่ว <laughs> ครับเขาอาจจะไม่อาจจะลำได้อยู่นะครับแต่ว่า เขาแบบ ไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนี้นะครับ ปึ๊บบับหาย <laughs> ท่านอาจจะมาเล่นกับข้าสิเห็นไหม มันแวนเวทนะท่านไม่ใช่แวนกายภาพนะครับเราได้เจาะเกาะมาแล้ว อีกชิ้น จบเกม ค่า แอด ไปนะท่าน โอเค ครับเราจะหามิตรภาพนะครับเราจะไม่หาศัตรูหรือไปกวนส้นบาทาใครนะครับ แล้วก็ได้ครับท่าน หามิตรภาพอย่างเดียวนะครับ เนี่ย ถ้าใครเล่นฟอร์ลงฟอร์เรนอย่าไปเข้าตรงๆนะฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนนี่ครับ ปรับบับบับบับนาน <laughs> หาย บอกแล้ว เอาละครับ ถึงเวลาที่เราต้องจบเกมแล้วนะ ไม่รอแล้ว ครับตีไปตีไปตีไป ปึ๊บ อ้าว ยินดี จะพิมพ์ไม่ทันนะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับ แวนเจอฟอเรนติโน ถ้าภาคไม่ดีหรือพูดคำไม่สุภาพไปก็ ขออภัยด้วยนะครับ แวนที่ผมเล่นก็จะเป็นแวนเวทนะครับ ก็ ไม่ค่อยเล่นนะเวน ก็จบสกอร์ไปที่ 6-0 นะครับ
ก็จบสกอร์ไปที่ 6-0 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป 1 vs 1 ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ